นักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกันนะครับในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ชั่วโมงนี้นะครับ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือคณิตศาสตร์แบบฝึกหัดเล่มที่ 1 เล่มนี้ขึ้นมานะครับเล่มนี้นะครับ เมื่อเด็กๆนำขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้านะครับ48เอ้ย47ขอโทษครับ เปิดไปหน้า 47 หน้านี้นะครับ เปิดไปหน้า 47 วันนี้เราจะทำกิจกรรมในหน้า 47 นะครับ เป็นการหาผลคูณนะครับ วันนี้เราจะหาผลคูณ 4 ข้อนี้นะครับ 4 ข้อนี้ นี่นะครับ 4 ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำข้อ 1 กับข้อ 2 เสร็จแล้วข้อ 3 กับข้อ 4 ให้เด็กทำเอง เดี๋ยวเราไปทำข้อ 1 กับข้อที่ 2 พร้อมกันครับเรามาดูข้อที่ 1 นะครับ เด็กๆเตรียมดินสอยางลบให้เรียบร้อยนะครับ ดูข้อที่ 1 นะครับ 152 คูณ 60 วิธีทำนะครับ 152 คูณ 60 เท่ากับนะครับ 152 คูณนะครับ เรากระจาย 60 ออก 60 เท่ากับ 6 คูณกับ 10 เห็นไหมครับ 152 คูณ 60 เท่ากับ 6 คูณไป 152 คูณ 6 แล้วก็คูณ 10 หลังจากนั้นนะครับ เด็กๆเอา 6 มาคูณกับ 152 นะครับ 6 คูณ 152 6 คูณ 2 12 ใส่ 2 ทด 1 6 5 30 บวกอีก 1 เป็น 31 ใส่ 1 ทด 3 6 คูณ 1 เป็น 6 บวกอีก 3 เป็น 9 เพราะฉะนั้นเท่ากับ 192 คูณ 10 เด็กๆจำคลิปวิดีโอที่คุณครูให้ดูได้ไหมครับ ถ้าเกิดจำนวนใดคูณกับ 10 นะครับ เราก็เอา 1 มาคูณกับ 912 1 คูณ 912 เท่ากับ 112 แล้วเราก็เติม 0 ลงไป เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ได้ก็คือ 9,120 เห็นไหมครับ มาดูข้อที่ 2ทำพร้อมกันนะครับ ข้อที่ 2 860 คูณ 20 เด็กวิธีทำ860 คูณ 20 เท่ากับ 860 คูณเรากระจาย 20 ออก 20 เท่ากับ2คูณ10 เท่ากับ 860 คูณ2คูณ10 เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเด็กๆก็เอา 2 คูณกับ 860 นะครับ2คูณ860 2คูณ0ได้ 0 2คูณ6 2 6 12 ใส่ 2 ทด 1 2คูณ8เท่ากับ 16 บวกอีก 1 เท่ากับ 17 เพราะฉะนั้น 2คูณ860 เท่ากับ 1,720 ก็เอามาคูณกับ 10 พอคูณกับ 10 คำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากับ เราแค่เอา 1,720 แล้วก็เติม 0 ในหลักหน่วยไปอีก 1 ตัว เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ได้เท่ากับ 17,200 นะครับ ง่ายไหมครับ เหลือข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 ทำแค่ข้อ 3 กับข้อ 4 นะครับทำเหมือนตัวอย่างที่ครูพาทำเลยทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ